บ่าวยอด วันนี้บ่าวต้นจะพาบ่าวยอดมาดูวิธีการเก็บขยะนะเก็บขยะคือกระทงเมื่อคืนเนี่ยวันเพ็ญเดือนสิบสองเมื่อคืนเนี่ย โดยเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
เนาะคือประเทศไทยนี่ไปไปไกลมากแล้วถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านนะนี่บ่าวต้นจะให้ดูการการเก็บขยะและก็คัดแยกขยะ
โอ้โฮ
ดู
ล้ำหน้าล้ำสมัยจริงๆอะ
หมดด้วยนะบ่าวยอด
อ๋อ
คือเห็นไหมบ่าวยอดเห็นอะไรความเอาใจใส่ของของคนไทยบ่าวยอดเห็นไหมเห็นอะไรอยู่ในนี้เอาเอาความเอาใจใส่ของคนไทยเอาบ่าวต้นจะให้ดู
ก็เห็นถึงความล้ำหน้าล้ำสมัยครับตอนนั้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ อ่า คนไปลอยกระทงเอาใจใส่เนี่ยมีอะไรบ่าวยอดเห็นไหมอยู่นี้เห็นไหมมีอะไรบ้าง
ไม่มี ไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีกล่องโฟมเนาะ
นั่นแหละ
โอ้โฮ
คือเขา เขาเอาใจใส่สภาพแวดล้อมนะเอาใจใส่สิ่งแวดล้อมนะคือกล่องโฟมกล่องอันนี้นะเขาคือเขาไม่ใช้เลยคือเอาพัดเอาพัสดุที่ย่อยสลายได้
อ๋อ ครับ ส่วน
ไม่ว่าจะ ขนมปัง ขนมปังทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วนะเพราะว่ามันทำให้น้ำเน่าเสีย ปลากินไม่หมดตอนนี้ก็คือเอา ต้นกล้วย ทำเอาใบไม้ทำ เนาะ คือ การคัดแยกขยะของกทมเนี่ย ล้ำสมัยเนาะ
ครับ
ล้ำสมัยมาก คือเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อ่า เจ้าหน้าที่กทมเนี่ยเขาไม่ทำงานกลางวันนะไม่เหมือนเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านนี่ต้องตื่นนอนก่อนนะค่อยมาทำงาน
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่กทมเขาทำกลางคืนนะ
อ๋อ เขา เขาทำกลางคืนนะ
สมมติว่า อ่าลอยกระทงเสร็จสี่ทุ่มเนี่ยเที่ยงคืนเสร็จแล้วนะ ประเทศไทยเขาทำแบบนี้นะเขาไม่ได้นอนกลางวันนะเขาไม่ได้นอนกลางคืนนะคือเจ้าหน้าที่ไทย
คือการ คือเป็นการมีระเบียบนะ บ่ต้นเนาะ
คือเอาให้เสร็จเลยคือตอนเช้ามาคือให้ปกติให้ปกติ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ประเทศไทยต้องแบบนั้นเห็นไหมสงกรานต์ อ่า สงกรานต์ถนนอ่าสีลมเนาะสงกรานต์สนามหลวง
ครับ ครับ
หรือว่าเขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
คุณไปดูเลยตอนเช้าคุณจะมีขยะมันไม่มีครับทำเสร็จแต่เที่ยงคืนแล้ว
นั่นคือประเทศไทยนะ
นั่นคือประเทศไทยแต่ว่า บยอดอยากให้บยอดดูเนาะนี่คืองานระดับประเทศ
มี เพื่อนบ้านเหรอ?
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านแต่ไม่รู้ประเทศไหนนะเพื่อนบ้าน
อ๋อ มัน
นี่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 เห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่อันนี้อะไรนี่ไม่ใช่เห็ดละโงกนะบอยอดนะ
สปป.ลาวเนี่ยนะตอนนั้น
อันนี้ไม่ใช่เห็ดละโงกนะ
ขยะนะ
ขยะนะนี่ขยะนะเนี่ย อือขยะนะเนี่ยนี่นี่อีกอีกภาพหนึ่ง
โอ้โฮ
นี่นี่นี่คือขยะนะเนี่ย
โอ้โฮ
อืม
นี่คือน่าจะเป็นพระธาตุหลวงหรือเปล่า
บุญนมัสการพระธาตุหลวงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อ๋อ เมื่อคืนนี้
พร้อมกันกับงานลอยกระทงประเทศไทย ทุกๆปีงานอันนี้คือ
อ๋อ
บุญนมัสการพระธาตุหลวงนมัสการพระธาตุหลวง
คือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของ สปป.ลาว
เป็นเป็นอ่าเป็นทำพิธีทำบุญที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวก็ว่าได้
อืม เป็น เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนลาว
ไม่ว่าคนจากเหนือจากเหนือจากใต้เนาะคือ มาที่นี่หมด
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่คงหลงเหลือก็คือเห็ดละโงก
แน่นอนแหละบ่าวต้นหนึ่งเท่าที่บ่าวยอดก็ได้ไปครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะซึ่ง
ไปแล้ว
ไปครั้งหนึ่ง
อืม
ไปทำบัตรนะก็มีโอกาสได้ไปเพราะว่าบ้านบ่าวยอดกับไอ ตัวนครหลวงเนี่ยก็ห่างกันสี่ร้อยกว่ากิโลนะ
อืมอืมอืม
ก็ได้มีโอกาสไปครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่มันจะแตกต่างกับประเทศไทยนะ นั่นก็คือถังขยะ
มีไหม
มีแต่มันมีน้อยมากๆอืมแม่
มีน้อยแต่ปีนี้เขาว่ามีเยอะนะ
มีเยอะ
ถังขยะนี่ปีนี้มีอยู่ สองร้อยถัง ปีนี้
ถ้าหากว่ามีแล้วนะ มันก็ต้องพูดเรื่องจิตสำนึกนะมาต้น
ก็มาจิตสำนึกไงเขาบอกว่านี่เนี่ยถังขยะ กินแล้วไม่ใส่ถังขยะคือสามัญสำนึกของคนคนลาวมันมันยังขาดตรงนี้ ไม่ว่าจะในโรงเรียนใช่ไหมล่ะ นั่งรถสองแถวนั่งรถโดยสารกินแล้วก็ขว้างเลยในข้างถนนเห็นไหม
อืม
ถ้าคนไหนได้ไปสปปลาวเนี่ย ทุกคนได้นั่งรถทัวร์หรือว่ารถเมล์ในสปปลาวสองอ่ะ ข้างทางฟุตบาทเนาะพวกคน อ่าพวกคุณจะเห็นเลยแบบว่าเหมือนเห็ดละโงกเลยขาวไปหมดทุกคนไม่ใช่หิมะนะครับทุกคน ถุงพลาสติก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็สงสัยว่าอะไรคือเห็ดละโงก
เห็ดละโงกคือเห็ดแบบว่า
<laughs>
อ่าคนอีสานจะรู้ดีเห็ดละโงกมันจะออกสีขาวสีเหลืองเนาะเหมือนทหารที่อ่าจังหวัดชายแดนสุรินทร์ เขมรเห็นทหารจ่าจ่ายักษ์จ่ายักษ์ไปเก็บนั่นแหละเห็ดละโงก
โอ้โห
เออเห็ดละโงก
เป็นเป็นคำเปรียบเปยนะบางต้นอาจจะอธิบายไม่ถูกท่านผู้ชมนะเห็ดละโงกนี่คือไม่ได้หมายถึงว่าเห็ดละโงกจริงๆเป็นคำเปรียบเปย
เป็นคำเปรียบเปย อืมมันเป็นสีขาว
ว่าเออ มันเป็นสีขาวแล้วมันมีมันขึ้นเป็นที่เยอะๆเนาะใช่ไหม
เออเออนี่คือ แต่ละปีแต่ละปีนะบ่ยอดแบบเห็นภาพนี้ตลอดแต่ละปีแต่ละปีนะ
อืม ก็คือเหมือนเดิมนะว่าตอนนะ
ทำไม อ่า พิธีกรอยู่ในงานนมัสการพระธาตุหลวงทำไมไม่ พูดใส่เครื่องขยายเสียงว่าให้มีระเบียบวินัยปลุกจิตสำนึกได้ไหม ถ้าไม่มีใครพูดก็จ้างบ่าวต้นไปก็ได้ปีหน้าเนี่ย จ้างบ่าวต้นไปพูดปลุกจิตสำนึกคนเนี่ย
ก็คือเนี่ยอย่างนี้แบบตอนคือถ้าจะอยู่พื้นที่ตรงนั้นนะเอาเอาเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ย ต้องมาพัฒนาตรงนี้ก่อนนะ
แต่ตรงนี้มันก็คือมันมันมันเป็นงานระดับประเทศนะไม่ใช่ว่ามีแต่คนลาวมาเที่ยวตรงนี้คนไทยคนญี่ปุ่นคนฝรั่งนะเต็มอยู่ตรงนี้นะ
มันมันก็ใช่แบบต้นแต่ว่าหนึ่งเลยคือต้องหมู่บ้านอะแต่ละหมู่บ้านยังไม่มีถังขยะเลยเพราะฉะนั้นคนที่ไปงานก็ล้วนแต่คนที่อยู่บ้านนอกคอกนา
เปลี่ยนใหม่ได้ไหมเปลี่ยนใหม่สมมติว่าเราอยู่อยู่บ้านเราเรารู้ว่าไม่มีถังขยะ อ่า กินใส่ถุงแล้วก็ไม่มีใครมาเก็บไม่มีอ่าเจ้าหน้าที่ อ่าที่มาเก็บขยะมาเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดเนี่ยแต่นี่คือมันมีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเราเปลี่ยนได้ไหมพอเราอยู่บ้านเราก็เป็นคนอีกแบบนึงพอไปงานเป็นอีกคนอีกแบบนึง
เอาก็ต้องถามคนที่เขาทำแหละเนาะ
คือตอนอยู่บ้านเนี่ยตอนอยู่บ้านนี่เราไม่ได้ทาแป้งเราไม่ทาลิปสติกเราไม่ได้ทาครีมกันดงกันแดด
อ่า เออ
เราไม่ทาไม่ได้แต้มคิ้วไม่ได้เขียนตา
อ่าแต่เพราะ
แต่ทำไมพอไปบุญธาตุหลวงเลยทำไม คุณถึงหน้าคุณถึงงาม
เออ
หน้าคุณถึงสดใสอ่ะ
คือคือในมุมมองผมต้นอยากให้เปลี่ยนแปลงใน
อย่าให้เปลี่ยนแปลง
ในสถานที่ด้วย
ในสถานที่นั้น
สถานที่นี้คือแน่นอนเราไม่ใช่แค่คนลาวนะคนไทยคนต่างประเทศที่เข้าไปเที่ยวนะอยากให้ถึงอยากให้ถึง
แน่นอน
เห็นถึงความสะอาดกว่านี้บ้างเนาะ
ทำไมอันเวลาคุณจะไปงานธาตุหลวงเนาะอันนี้ก็ฝากแชร์ไปถึงอ่ะคนลาวเนาะฝากแชร์ไปถึงคนลาวหน่อยอันนี้บ่ต้นพูดถึงคนลาวเลย แต่ทำไมพวกคุณสาวๆเนี่ยเวลาคุณจะไปงานเที่ยวงานนมัสการพระธาตุหลวงเนี่ยทำไมคุณแต่งหน้าตั้งแต่ บ่ายสองโมง จนถึงห้าโมงเย็น แต่งหน้าแล้วก็ส่องกระจกแต่งหน้าแล้วก็ส่องกระจกเพราะว่าคุณกลัวไม่สวยแต่ทำไมพื้นที่ที่พื้นอ่ะทำไมคุณกินแล้วทิ้งอ่ะทำไมไม่ให้มันสวยเหมือนหน้าของคุณอ่ะ เออ มัน มันแก้ไม่ตกทุกคนหลายๆปีแล้วเนาะ ก่อนจะพัฒนาประเทศนี่บอยอดว่ามีส่วนไหมมีส่วนไหมกับกับอันนี้มีส่วนไหม
แน่นอนมันก็มีส่วนเนาะ
อืมมีส่วนไหม
เพราะว่าในการ ให้ประเทศสะอาดมันก็ปลุกจิตสำนึกนี่แหละบ่ต้นแต่ว่าบ่ยอดเชื่อว่าจิตสำนึกที่มันจะเกิดเนี่ยมันก็ต้องหลายๆเหตุผลนั่นแหละหลายๆปัจจัยนะไม่ใช่ว่าไปแล้ว
อืม
เคยทิ้งแล้วจะไม่ทิ้งก็มันเคยแล้วบ่ต้นนะในเหมือน ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมันมีน้อยอ่ะนะอย่างอยู่บ้านนอกนะไปเที่ยวในเมืองก็ไม่มีเลยถ้าหากว่า ถ้า เหมือนรัฐบาลเนาะ มีเหมือนประเทศไทยอ่ะที่แต่ละหน้าบ้านหน้าบ้านก็จะมีถังขยะเนี่ยมันจะดีนะบ่ต้นนะแล้วก็ในงานก็อยากให้เคร่งครัดเรื่องนี้แต่บ่ยอดเชื่อว่าคงไม่มีใครประกาศเรื่องขยะเนี่ยประกาศก็น้อย นะ
คือมันเป็นนิสัยหรือว่าไง
แน่นอนมันก็มันก็เป็นการเคยชินมากกว่านะ
ถามว่าการจะพัฒนาประเทศนี้เราพัฒนาขยะก่อนได้ไหม บ้านเราไม่ต้องไม่ต้องมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงไม่ต้องมี ห้าจี ไม่ต้องมี หกจี เอาบ้านเราเนี่ยแบบบ้านๆแต่ขอให้สะอาดสะอาดได้ไหม
ก็ก็เหมือนพูดเลย มันไม่มีหน่วยงานที่จะเข้ามาตรงนี้อย่างจริง
นั่นแหละบ่าวต้นอยากให้แบบว่า อยากให้มีหน่วยงานตรงนี้ไม่ต้องเอารถไฟฟ้ามาจากจีนไม่ต้องเอามา อยากให้บ้านเราเนี่ยสะอาดแบบ สะอาดแบบบ้านนอกแต่ว่าบรรยากาศดี เออ บ้านเราเนี่ยน่าเที่ยวนะถ้าให้มันสะอาดเหมือนประเทศไทยเนี่ยน่าเที่ยวนะบ้านเราเพราะว่ายังเป็นบ้านนอกอยู่มันยังไม่ได้พัฒนาอยู่คนไทยเขาก็อยากไปแต่ว่าคือไปแล้วมีขยะเต็มอยู่ คือมันทำให้อากาศตรงนั้นมันร้อนถ้าขยะมันเยอะ ทำให้อากาศตรงนั้นมีมลพิษ เขาก็เลยไม่อยากไปทำไมคนชอบไปนั่งสวนสาธารณะเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะ มันไม่มีมลพิษ อากาศบริสุทธิ์เห็นไหมเสาร์อาทิตย์สวนจตุจักรเต็ม
นั่นก็เป็นเป็นแนวคิดเนาะคือแนวคิดของพวกเราสองคนนะอยากอยากให้มีการพัฒนาในการเรื่องทำความสะอาดนะครับอย่างอย่างตอนนี้คือถามว่าในตัวเมืองเนี่ยบัจจัดเพิ่งเห็นนะที่ที่มีไอ้พนักงานนะที่ตามเทศบาลนะก็ไม่เยอะนะแต่แต่ว่ามีเริ่มมีนะก็ถือว่าอยากอยากให้มีเยอะๆกว่านี้นะ
คือที่บนบนที่บ่าวต้นทำงานนะที่ถนนบ่าวต้นทำงานนะเขากวาดแต่ตีสามนะ
อืม
จนถึงเที่ยงนะ
คือเขาทำความสะอาดถนนเนาะ
กวาดไปเสร็จแล้วพอแปดโมงก็มาดูอีกกลัวมันเลอะก็กวาดอีกจนถึงเที่ยงนะเขาถึงได้ไปนะ
ก็คือเป็นเป็นหน้าที่ของเขาเนาะ
เป็นหน้าที่ของเขาแล้วก็อีกเดือนหนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์ก็มีรถล้างถนนอีกนะ
อืม
มีล้างถนนอีกนะไม่ให้ถนนเลอะนะ
ในกี่กี่อาทิตย์นี่ยังมีล้างถนน
ประมาณสองอาทิตย์ก็มีล้างแล้วรถน่ะ
อ๋อ
เออล้างถนนเห็นไหมเราเห็นถนนประเทศไทยใหม่จังใหม่จังน่ะคือไม่ได้เขาไม่ได้ทำใหม่เขาเขากวาดทุกวันแล้วก็ล้างเกือบสองอาทิตย์ล้างครั้งหนึ่ง
คืออยากให้มันสะอาดนะ
อยากให้มันสะอาดอยากให้มันดูดีทุกคนบายอนเห็นในภาพนี้แล้วแบบว่าอีกร้อยห้าสิบปีประเทศเราจะเจริญไหม
ถามว่าเจริญมันจะมันก็เจริญเหมือนทุกวันนี่แหละ
ทุกวันเจริญไหม
เจริญ
เจริญแบบไหน
อ่ะก็เจริญเจริญทีละนิดนั่นแหละเหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้แข่งใครนะ
อืม
แข่งกับตัวเองนี่แหละเหมือนวันนี้นะมันมันแบบนี้ใช่ไหมมันก็ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงถ้าจะเหมือนประเทศไทยมันคงไม่เหมือนหรอกเหมือนประเทศไทยเนี่ยสิบปีเนี่ยเหมือนประเทศลาวเนี่ยร้อยปีประเทศไทยพัฒนาสิบปีเนี่ยเหมือนสปปลาวเนี่ยร้อยปีมันต่างกันในการพัฒนาในความคิดต่างๆในการบริหารประเทศนะเห็นไหมประเทศไทยเนี่ยตอนบ่ต้นมาเนี่ยยังไม่ได้มีใช่ไหมรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม อืมอืม อย่างเออเออมีแต่
เออ
บี ที เอส บี ที เอสมีแล้วยี่สิบห้าปีแล้ว
บี ที เอส
บี ที เอส เปิด
อืม
มีแล้วแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยพัฒนาไวมากนะ
ไปแล้วนะ
ไวจริงๆนะถ้าสามสิบปีคุณมาคุณหลงเลยนะแต่ว่าถามว่าบ้านเราเนี่ยสามสิบปีสี่สิบปีคือบ่าวต้นเกิดมาสี่สิบปีแล้วแต่บ้านบ่าวต้นเจริญไหมยังเหมือนเดิมคือเก่าสะพานที่บ่าวต้นอ่ะเดินข้ามห้วยไปโรงเรียนก็เหมือนเดิมสะพานอันที่เป็นรูตรงกลางอ่ะสะพานอ่ะ
เออ
เวลารถวิ่งไปกรึกกรึกเหมือนเดิม
อะไรคือดืดดืด
มันเสียงมันดังไงเหมือนเอาแผ่นสังกะสีวางไว้น่ะพื้นมันน่ะแล้วมันเป็นรูตรงกลางนะมันเป็นรูตรงกลางนะเออมันเป็นรูตรงกลางนะที่สะพานบ้านบ่าวต้นน่ะเดี๋ยวบ่าวต้นไปจะบ่าวต้นจะถ่ายให้ดูคือที่บ้านบ่าวต้นสะพานเป็นรูตรงกลางนี่เยอะมาก
อืม อ๋อ อืม
แต่มันมีสองแผ่นตรงนี้ใช่ไหมแต่ตรงกลางมันเป็นรู
อ๋อ เออ
มันมีสองแผ่นแบบนี้
แล้วไม่กลัวร่วงเลยวะแต่
ก็ไม่รู้เขาทำแบบนั้นอ่ะแต่ที่ประเทศไทยไม่ได้นะแบบนั้นถ้าประเทศไทยร้องเรียนนะแบบนั้นไม่ได้นะแต่ที่บ้านเรามันมีสังกะสีสองแผ่นวางตรงข้างๆแล้วก็ตรงกลางมันมีมันมีร่องของมันอ่ะ
อ๋อคือ อืมบอย
เข้าใจไหมซ้ายขวาไหนไหม
น่าน่าไปถ่ายคลิปนะ
ที่บ้านบ่าวต้นเยอะมากแต่ที่บ้านบ่าวต้นนี่มีห้วยมีมีคลองนี่เยอะมากแล้วก็สะพานนี่เยอะมากแต่สะพานก็สะพานแบบนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อถ้าจะกลับไปเนี่ยมัน
อืม
มันจะไปถ่ายนะที่ต้นบอก
อืม อ่ะอันนี้ก็คือกลับมาที่ขยะทุกคนบ่าวต้นเห็นภาพนี้แล้ว ก็คิดในใจตัวเองว่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบปีประเทศลาวจะเจริญไหมบ่าวต้นว่าคือยังไม่เจริญเท่าที่ควรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้พัฒนาทุกคนยังไม่พัฒนาเพราะอะไรคือจิตใจของคนเรานี่แหละทุกคนสามัญสำนึกนี่แหละก่อนเราจะพัฒนาประเทศเราต้องพัฒนาตัวเราก่อนเนาะถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบถ้าเราไม่แบบว่ามองถึงส่วนรวมมันก็พัฒนายากทุกคนเนาะถ้าเราจะเป็นคนรวยเนี่ยเราจะเป็นนักธุรกิจเนี่ยแต่เสื้อผ้าของเราก็ยังเหม็นอยู่มันจะเป็นนักธุรกิจได้ไหมมันไม่ได้นะทุกคนสำหรับบ่าวต้นความคิดของบ่าวต้นนะก่อนเราจะเป็นนักธุรกิจเราต้องมีระเบียบวินัยกับตัวของเราก่อนเนาะเราต้องแบบว่าอ่าหมั่นทำความสะอาดแล้วก็ให้ชีวิตของเรามีระเบียบวินัยก่อนนี่คือความคิดของบ่าวต้นทุกคนแต่อันนี้คือขยะก็ยังเต็มอยู่ถามว่าอีกสามสิบปีจะเจริญไหมบ่าวต้นว่ายังยากทุกคนเนาะยากเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคนน่ะมันยังลึกอยู่มันยังลึกพัฒนาอีกนานเนาะพัฒนาอีกนานคนมันก็เป็นนิสัยแบบมักง่ายกินที่ไหนทิ้งที่นั่นกินได้แต่เก็บไม่ได้หน้าสะอาดแต่ตีนดำคนสมัยนี้ทุกคนสำหรับคนเพื่อนบ้านเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้น้องบ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นความแตกต่างเนาะความแตกต่างประเทศที่เขาพัฒนากับประเทศที่ยังไม่ได้เริ่มพัฒนามันแตกต่างกันจริงๆทุกคนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ